นี้มันถึกบึกบึนไม่ต้องห่วงเราไปเดิน
ใจได้ไหม อันคือใจ โลกมีความหมาย
ได้ได้โอเคไม่ได้หรอก
จากวันที่ใจเราใกล้
ไม่ได้ไปเถอะ
ชิดกัน เธอคนสำคัญที่ความฝันส่งกับเธอ ที่มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดิน ขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ
อันมานี่ลูก
ขอบคุณครับ ได้ครับแม่พบแล้วปากน้ำโพ
อันยังติด ใช่มาให้
ติดไว้ ได้ครับ
แม่จับมือด้วย
อ่ะ
แบงค์หมื่นนะอยู่ไหนแบงค์หมื่น แบงค์หมื่นแบงค์หมื่นมารับแบงค์หมื่น
อ่ะ ได้ครับได้ครับได้แม่ถือไว้กันนะจ๊ะ
แบงค์หมื่นอยู่ไหน
โอ้โห
แบงค์หมื่นอยู่ไหนแบงค์หมื่นอยู่ในกระเป๋า
โอ้โห ไอ้เกิดมาก็ไม่หล่ออะไรหรอกแม่ ลองเข้าโรงพยาบาลเข้าคลินิกมั่งวันนี้ ข้าวตั้งท้องน้องตั้งครรภ์
อ้าวมา
ลมหนาวพัดเตือนเดือนยี่ ที่พบควันตา เห็นเขาทำจ้องหน้า แล้วจะมาสัมพันธ์เป็นสาวที่ตามถึงบ้านบ้านคนสวยเอ่ยไทยถามความในเอื้อนเอ่ยเราก็เลยรักกันพบแล้วป่าน้ำโพ
ใช่
พบแล้วป่าน้ำโพพบแล้วป่าน้ำโพ
ยาวๆด้วยนะสวย
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายปลา เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยตาม ลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลามโซ ข้างปากน้ำโพ สักคืน ขอบคุณครับ อ่ะ